สวัสดีค่ะ วันนี้พี่พรมาแบ่งปันวิธีทำดอกเกตุแก้วนะคะ อันนี้ตัวเปล่านะคะ เรามาดูริบบิ้นกันค่ะ ริบบิ้นมี2ส่วนค่ะ ส่วนสีขาวค่ะ4เส้นยาวอยู่ที่40เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ส่วนริบบิ้นที่เป็นสีค่ะ4เส้นยาวอยู่ที่15เซนติเมตรค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ จับริบบิ้นค่ะ พับเข้ามาค่ะ10เซนติเมตรแบบนี้นะคะ กดให้เป็นรอยค่ะ เส้นที่1ออกมาค่ะ เส้นที่2ประกบเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3ประกบเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4ลอดกลางเส้นที่1เส้นที่3เข้าไว้ตรงกลางค่ะ แบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะใส่เหรียญใส่ช่วงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้พับตามความถนัดได้เลยค่ะ เส้นสุดท้ายสอดเข้าเส้นแรกที่เราพับค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ ทำอีกรอบหนึ่งค่ะ ดึงให้กระชับค่ะ กดให้เป็นรอย พี่พรจะตีเทปใส่ด้วยนะคะ เพื่อความแน่น ทีนี้เราจะกลับด้านค่ะ เราจะทำเส้นข้างบนก่อนค่ะ จะริบบิ้นไปทางด้านขวาค่ะ หันปลายริบบิ้นมาทางด้านซ้าย เสร็จแล้วก็สอดค่ะ น้องจะออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เส้นที่2ค่ะ จัดริบบิ้นไปทางด้านขวาค่ะ หันปลายริบบิ้นมาทางด้านซ้ายค่ะ แล้วก็สอดค่ะ เส้นที่3ค่ะ จัดริบบิ้นไปทางด้านขวาค่ะ หันปลายริบบิ้นมาทางด้านซ้าย เสร็จแล้วก็สอดค่ะ เส้นที่4ค่ะ จัดริบบิ้นไปทางด้านขวาค่ะ หันปลายริบบิ้นมาทางด้านซ้าย เสร็จแล้วก็สอดค่ะ เรามาจัดกลีบนะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้ริบบิ้นส่วนที่2ค่ะ ริบบิ้นส่วนที่2เราจะตัดปลายแหลมด้านหนึ่งค่ะ แล้วก็ตัดตรงด้านหนึ่งค่ะ เราจะเอาริบบิ้นส่วนที่2ค่ะ มาสอดเข้าข้างล่างสีขาวตรงนี้ค่ะ เราจะจัดริบบิ้นค่ะ มาอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เอาด้านที่เป็นตรงนะคะ ด้านตรงค่ะ สอดเข้าไปตรงนี้นะคะ เส้นที่2ค่ะ เส้นที่3ค่ะ เส้นที่4ค่ะ พอเราครบทั้ง4เส้นแล้วค่ะ จับคู่ใดคู่หนึ่งขึ้นมาค่ะ คู่ที่2ประกบคู่ที่1ค่ะ คู่ที่3ประกบคู่ที่2ค่ะ คู่ที่4ประกบคู่ที่3ค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ เราจะทำการหมุนแค่แบบนี้นะคะ แค่รอบเดียวค่ะ เราจะสอดเข้าตรงนี้นะคะ ตรงตัวสุดท้ายค่ะ เราจะสอดเข้าตรงนี้ค่ะ เราจะสอดเข้าอย่างนี้นะคะ เราจะทำการหมุนมาแบบนี้ค่ะ นะ เราจะใช้สีเขียวค่ะ เราจะทำตัวสีเขียวนะคะ จับริบบิ้นค่ะ ไปทางด้านขวาค่ะ แล้วก็คว่ำหน้าลงค่ะ คว่ำหน้าปลายริบบิ้นลงนี้ค่ะ ก็สอดใส่ตรงนี้ค่ะ ใส่ตัวแรกตรงนี้นะคะ เราก็จะดึงมาประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เราจะปล่อยชายตัวสีขาวออกนะคะ เราจะทำตัวสีเขียวค่ะ จะรีบไปทางด้านขวาค่ะ แล้วก็คว่ำปลายริบบิ้นลงลักษณะนี้ แล้วก็สอดค่ะ ปล่อยสีขาวค่ะ ทำสีเขียวค่ะ จะวิ่งไปทางด้านขวาเสร็จแล้วคว่ำหน้าลงค่ะ คว่ำปลายริบบิ้นลงแล้วก็สอดค่ะ ปล่อยชายสีขาวค่ะ ทำสีเขียวค่ะ จับริบบิ้นไปทางด้านขวา คว่ำปลายริบบิ้นลง แล้วก็สอดค่ะ ก็จะได้มาลักษณะนี้นะคะ เราทำกลีบให้มันเท่ากันนิดนึงนะคะ พอมันได้มาลักษณะนี้แล้ว ทีนี้เราจะทำเส้นสีขาวมุมนี้นะ สีขาวตัวนี้นะคะ จับริบบิ้นค่ะ ไปทางด้านขวา บิดไปทางด้านหลัง แล้วก็ทำการหมุนหนึ่งรอบ ลักษณะกรวยค่ะ กรวยคว่ำหน้านะคะ เสร็จแล้วสอดเข้าตรงนี้ค่ะ เราจะสอดเข้าตรงนี้นะ สอดเข้าช่องนี้นะคะ เราจะสอดเข้าช่องนี้เนาะ จะริบบิ้นไปค่ะ ไปทางด้านขวา หมุนไปทางด้านหลังครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วก็ทำการหมุนหนึ่งรอบ ก็สอดเข้าตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะดึงค่ะ ดึงให้ปลายชิดแบบนี้นะคะ ทีนี้ทำเส้นสีขาวถัดมาค่ะ จะริบบิ้นค่ะ บิดไปทางด้านหลังค่ะ แล้วก็ทำการหมุนหนึ่งรอบ ออกมาลักษณะนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ดึงค่ะ จับริบบิ้นค่ะ บิดไปทางด้านหลังค่ะ ทำการหมุนหนึ่งรอบค่ะ เสร็จแล้วก็สอดค่ะ จับริบบิ้นค่ะ บิดไปทางด้านหลังลักษณะนี้ค่ะ ทำการหมุนหนึ่งรอบ เป็นลักษณะรูปกรวยนะคะ เสร็จแล้วก็สอด แล้วก็มาเช็คกลีบตรงสีขาวก่อนนะคะ ให้อยู่ในความพึงพอใจของเราค่ะ ให้น้องเข้าไปในมุมตรงนี้นะคะ ให้ขอบตรงนี้เนาะ พอเราได้อย่างนี้แล้วตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราจะเริ่มทำตัวสีขาวค่ะ เราจะทำสีขาวค่ะจับริบบิ้นค่ะบิดขึ้นไปข้างบนค่ะ หมุนไปทางด้านขวาลักษณะนี้ค่ะบิดมาข้างหน้านะคะหมุนไปทางด้านขวาปลายริบบิ้นไปทางด้านขวาแล้วก็อ้อมสามเหลี่ยม อ้อมสามเหลี่ยมตรงนี้นะ อ้อมสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วหันริบบิ้นไปทางด้านหลังครั้งหนึ่งค่ะหันปลายเข้าหาตัวเองเสร็จแล้วสอดเข้าใต้กลีบสีเขียวตรงนี้นะคะ จับริบบิ้นค่ะบิดไปทางด้านหลังหันปลายหาตัวเองเสร็จแล้วก็สอดค่ะ อันนี้ถ้าใครสอดยากนะใช้ที่หนีบหรือว่าแหนบค่ะช่วยได้เลยเพราะมันจะยากนิดนึงนะคะ แบบนี้ค่ะ ริบบิ้นน้องจะออกมาข้างล่างแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ดึงกลีบมาค่ะตัวที่สองค่ะจับริบบิ้นค่ะบิดมาข้างหน้าค่ะปลายริบบิ้นไปทางด้านขวาอ้อมสามเหลี่ยมค่ะหันริบบิ้นไปทางด้านหลังหันปลายเข้าหาตัวเองสอดเข้าใต้กลีบสีเขียวค่ะ ตัวที่สามค่ะจับริบบิ้นบิดไปทางด้านขวาค่ะ บิดมาข้างหน้าปลายไปทางด้านขวาอ้อมสามเหลี่ยมค่ะหันริบบิ้นไปทางด้านหลังหันปลายเข้าหาตัวเองสอดเข้าใต้กลีบสีเขียวค่ะ เส้นที่สี่ค่ะจับริบบิ้นค่ะไปทางด้านขวาค่ะ บิดมาข้างหน้าค่ะไปทางด้านขวาอ้อมสามเหลี่ยมค่ะหันริบบิ้นไปทางด้านหลังค่ะหันปลายเข้าหาตัวเองสอดเข้าใต้กลีบสีเขียว ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็มาจัดกลีบค่ะเราสามารถจัดดึงทั้งสีเขียวทั้งสีขาวจัดกลีบได้เลยนะคะ จัดกลีบให้มันอยู่ในความพึงพอใจของเรานะคะ ประมาณลักษณะนี้นะคะ แบบนี้นะทีนี้เราจะตัดริบบิ้นส่วนเกินทิ้งนะ อันนี้มันเป็นตัวเปล่านะคะก็จะตัดช่วงนี้ค่ะ เก็บไว้เส้นข้างล่างนะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้คือตัวเปล่าเสร็จแล้วนะคะส่วนวิธีใส่เหรียญค่ะกลับมาข้างหลังค่ะจับใส่เหรียญตามความต้องการแล้วก็พับค่ะพับตามความถนัดเลยนะคะ เสร็จแล้วเส้นสุดท้ายสอดกับเส้นแรกที่เราพับค่ะกดให้เป็นรอยนิดนึงจัดให้แน่น เสร็จแล้วติดเทปใสค่ะ ทีนี้เราก็ตัดค่ะถ้าเราไม่มีกรรไกรแบบนี้เราก็ตัดแบบนี้ได้เลยนะเอากรรไกรธรรมดาเราค่ะตัดแบบนี้เลย แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับดอกเกตุแก้วนะคะ ถ้าเพื่อนชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่พรด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ